สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้าครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมครับนี่ครับอ่ามาได้ไสครับนี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเบียร์สาวอุบลครับ มาจากตะการครับผม
ครับอำเภอตะการครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผมนี่ครับมื้อนี้เพิ่นควักมาสองตัวครับนี่ครับกับสองของสูตรเปิดช่องครับโอ้มีตัวตัวงามครับตัวนั้นจักจักจักเมตรครับ
จังหวัดอุบล เป็นสองเมตรครับผม
ครับตัวนั้นสองเมตรครับผมมาเดี๋ยวเข้ามามึงตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวอ่าเบียร์ซ่าเพิ่นสิทดสอบลองให้มึงนะครับเนาะขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผมโอ้ยสำหรับไผมักจุฬาสายสูตรเปิดช่องไล่ท่องชาตินี่ทักมาหาเพิ่นไหนเลยครับนี่ครับนี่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 ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เกิดการเสียนาฬิกาครับผมมาบ่าวเจ๋งคนอุบลสี ผ้ามาเมืองครับว่าสิเป็นยังไงเนาะครับตัวนี้เคยลองหรือเปล่าครับ
ยังครับ
ยังเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันครับว่าสิขึ้นบ่ครับ
ครั้งแรกเลยมันขึ้นบ่ครับ
เนาะครับเนาะนี่ครับ
สิ่งเลยวันนี้
มื้อนี้มีพี่สั้นตัวมาเล่นน้ำครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันครับว่าสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะครับ มาตามผมมามึงครับ
นี่ครับนำไปเลย
ดึงมากขนาดมั้ง นี่นี่อะเดี๋ยวมาผีเลยบ่ต้องไปผุนดอก อู้อยากอายเรื่อยเรียนนี่ มันสิขาดบ่วะ
ก็ก็ขาดดอกเอง แต่ว่ามึงว่าต้นเนี่ยนี่เอาเรื่องอยู่เด้
ตีแข็งบ่
จะกินครับ
อันนี้นี่อาจากเอาตัดออกก็ได้
กลาง
ก็ว่างแล้วว่าเอสีเลี้ยวแล้วไว้สิติดว่าสองตัวมาเลี้ยงสีเดียน ไอ้เลี้ยว
โอ้กับบ่แข็งเลย
ไอ้ไทยเนี่ย
ฝนเงืด
นับนับเนี่ย
หนึ่งสอง
ไอ้ยับยับเองเนี่ย โอเค กดแล้วบ่
หมดแล้ว ไอ้ลานไปเลย
ครับ ไปครับ เดี๋ยวมาเมืองกันครับ
ฝนก็ตกฝนเนาะ
โอเคครับผมมา ครับ นี่ครับ อายเพิ่นกะ กำลังสิไปปล่อยครับ แม่นครับบองบองเอาไปปล่อยบองบ้านหลังกลางครับนี่ครับมื้อนี้ครับขี่ซ่านโตดเพิ่นสิให้เกียรติครับมาปล่อยบ่าวให้เบียซ่าครับคนอุบลครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นว่า เอฟ ซี ครับเสียนัดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมึงไอ้แล่นนี่เด้อ ไอ้แล่นซื้อนี่เด้อ นี่ครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจังไดครับตอนนี้ ครับลุงกินน้ำครับ มันต้องแนมซื้อผีได้ ครับ หนึ่งสองสาม ไป โอ้ขึ้นงามเลยครับตัวนี้ ครับ ไปไอ้ดันไป เลียน เลียนไปเลย เลียนไปเลียนไปเลียนไป ครับขึ้นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทปสองครับผมเป็นยังไงครับ
ดึงอยู่บ่เจ๋ง
ครับขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับผม นี่ครับ ตอนนี้กำลังดึงวาล์วขึ้นนะครับ ลมบนมันมีดี
งาม เปิดแล้วลง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวว่าเจงคนบนสีสาวลงให้มึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวว่ามึงกันครับ เริ่มบนบนนี่เริ่มบนเบิด ถามว่าตอนนี้โอเคป่ะครับ มึงจังหวะวาวขึ้นนี่คือว่าทิศทางวาวนี่น่าจะบ่เอียงนะครับ น่าจะบ่เอียงบ่หมุนครับ ครับ บ่มีลมบนเลย
ลมมนกันละ
เดี๋ยวมามึงกันครับ ที่ให้มาเลยครับ เอาลงได้ปะ ภาษาลงนี้มาละ นี่ครับเปลี่ยนมือกันครับเบียร์ซ่ามันกำลังสาวลงครับ ขึ้นดีครับตัวนี้ขึ้นดี
อันนู้นดังอันนู้นดังแบบแจ่มเลย
ขึ้นดีปะ สุดยอดอยู่แล้ว
หาวเป็นหาวเลยเหรอนู่นว้าว
ถึกใจปะตัวนี้
คือใจอยู่
ควักเลยที่ไร จับเข้าได้นะ
ลักษณะหนูจับเข้าได้อยู่
ครับ
จับได้เลยแล้วเข้า
นี่ครับ โอ้เจ้าครับ
จับเข้าได้เลย
นี่ครับ อู้ย นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวครับผม นี่ครับ
ล่มถึงไปใส่เหนือ
สำหรับว่า
ล่มเบิดก่อน
ล่มเบิดเมื่อกี้
โอ้ย
เมื่อกี้มาล่มแบบแห้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
แมน
ช่วงช่วงช่วงที่ผมโทรหานะ
เนี่ยผมก็เห็นอยู่อยู่ไอ้
ครับ
บริษัท
ดังหาวเป็นหาวเลย
ถึกใจร้ายวะตัวนี้
ใจไร
<laughs> ครับนี่ครับ ที่เด็ดครับที่เด็ด
ดังหาวเป็นหาวเลย
มึงครับ นี่ครับเจ้าของวาวครับเบียร์สาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะถ้าใครเขามาแล้วถามมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ทีมงานในเด้อครับนี่ครับฝากยังถึงพี่น้องมาครับ
ครับผม ผมเบียร์สาบาวบนนะครับผมก็ฝากติดตามช่องเบียร์สาบาวบนนะครับผม
ครับ ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเดี๋ยวสิมี ออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
ครับ
สวัสดีครับ